สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจโจ้ โกลเด้นคาร์อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ รถสวยๆสภาพ พอใช้นะครับ ไปเข้าไร่เข้าสวน เป็น Mazda BT ห้าสิบ ปี สองพันสิบ ครับผม ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เครื่องคอมมอนเรล สองพันห้าร้อย turbo Inter ครับผม กระจก ไฟฟ้าครับ แคปเปิดได้ คันนี้ โดยรวมถือว่า พอใช้ครับ เป็นรถขายตามสภาพนะครับ ไม่มีบริการหลังการขายครับผม มีไฟท้ายแตกครับ ไฟท้ายแตก อันนี้ให้ลูกค้าไป ดำเนินการเองนะครับ ฝาท้ายมีบุบมาหน่อยนึงครับผม รถปี สองพันสิบ ครับ ราคาคันนี้ผมตั้งไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม นี่เป็นบุบบุบมาหน่อยครับผม สีสันโดยรวมก็พอใช้นะครับ รถไม่ผุนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับผม เหมาะสำหรับท่านที่จะเอาไปใช้งานนะครับ เข้าไร่ แกหญ้าแกยูให้งัวว่าซั่นครับ เหมาะ เหมาะเอาไปใช้งานแบบนี้นะครับ เข้าไร่นาสวนได้สบายครับผม เครื่องนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ ความร้อนปกติแอร์เย็น เพลง มีฟังครับผม ขายตามสภาพครับผม กันชนหน้าแตกมาหน่อยนึงนะครับ ภายในภายในยังไม่ได้ซักล้างทำความสะอาดนะครับ ภายใน ภายในเลอะนิดมานิดนึง ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดครับผม เลขไมล์แสนหกหมื่นเจ็ดพันกว่ากิโลครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับผม เป็นรถปี สองพันสิบ ครับ รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดที่สนใจแนะนำให้ท่านมาดูและทดลองขับได้ตัวของท่านเองนะครับ รถเป็นรถขายตามสภาพครับผมไม่มีบริการหลังการขาย ย้ำนะครับว่าไม่มีบริการหลังการขาย ท่านใดที่สนใจมาดูและทดลองขับด้วยตัวของท่านเองครับผม สี สีลอกหน่อยนึงนะครับ แลกเกอร์ลอก อันนี้ผมทดลองขับแล้ว รถ ถือว่าพอใช้ครับผม ไม่ได้ ขับดีมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่มากจนเกินไปครับ พอใช้ครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยังแน่นๆครับ สตาร์ท ทีเดียวติดครับผม ที่เงียบๆครับ เครื่องเดินเรียบดีนะครับ ไม่สะดุด ความร้อนปกติครับ เกียร์ไม่หลุด เกียร์ไม่หลุดครับผม ผมลองทดลองขับดูแล้วเกียร์ไม่หลุด ความร้อนก็ปกติ เดี๋ยว เปิดแอร์ดูครับ แอร์เย็นนะครับ วิทยุ วิทยุเปิดติดครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ มาดูและทดลองขับด้วยตัวของท่านเองนะครับ รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ อันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หก ห้า สอง ไลน์ ไอ ดี พุทธลักษณ์ครับ P H U T A R A K P H U T A R A K ครับผม พุทธลักษณ์ครับ P H U T A R A K หกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบ ครับ เหมาะสำหรับเอาไปเข้าไร่นาสวนนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปเข้าไร่นาสวนครับผม รถอยู่ในตัวอำเภอยือำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ อีกคันหนึ่งคันนี้ผมก็ขายนะครับ เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube Channel โจโจ้ โกลเด้นคาร์ ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ YouTube Channel ช่อง โจโจ้ โกลเด้นคาร์ ครับผม สำหรับ Facebook ก็จะชื่อ โจโจ้ โกลเด้นคาร์ นะครับ พิมพ์เป็นชื่อภาษาไทยได้เลยครับผม TikTok ก็เป็นชื่อ โจโจ้ โกลเด้นคาร์ ครับ ช่อง โจโจ้ โกลเด้นคาร์ เป็นชื่อภาษาไทยทั้งหมดครับผม ติดตามรถใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube Channel โจโจ้ โกลเด้นคาร์ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ